ควรจะมีหลักฐานให้ดูว่าหนังสือเช่าเนี่ยเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่และใครเป็นคนจ่ายค่าเช่า
ค่ะ
ใบเสร็จมีไหมหลักฐานการจ่ายเงินมีหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเริ่มเช่าแต่เมื่อไหร่ก็ต้องดูหลักฐานย้อนหลังไปด้วยวางมัดจำค่าเช่ากี่เดือนใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านอยากจะรู้ไง
ค่ะ
คือจู่ๆบอกว่าคุณพันธ์ไปเดินท่อมๆอยู่ในซอยอารีแล้วก็ไปเจอบ้านหลังนี้ให้เช่านะ
ค่ะ <chuckles>
โดยไม่รู้จักกันมาก่อนนี่ไม่รู้จักคุณพีรมาก่อนนี่ มันต้องเป็นเรื่องที่ต้องน้ำตาตกแล้วล่ะนะต้องตีต้องบีบน้ำตาเลยล่ะ นะต้องบีบน้ำตา
อา แต่วันนี้ก็มีน้ำตานะวันนี้ตอนช็อตที่แบบ
ก็ใช่ไง คือไม่รู้ว่าหัวหอมหรือยาหม่องแล้วก็ไม่รู้นะแต่น้ำตามันต้องตีบทแตกอ่ะกรณีของบ่อนอัลลัวเนี่ย
ก็มีน้ำตาอยู่นะ อืม
มันนักการเมืองฝั่งธนเขามีหุ้นอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาซื้อไปจากนักการเมืองฝั่งธนไม่ใช่เหรอ อาคารสีเหลืองๆข้ามแม่น้ำไปอยู่ฝั่งไทยก็เห็นนะ เอาเชือกโยงไปได้เลยนะเชือกโยงไปอ่ะเอาเชือกรั้งไปจากฝั่งไทยถึงฝั่งพม่าเนี่ยนะหัวโค้งมาเดีย ฮะ ซื้อไอ้ตรง
ค่ะ
นักการเมืองฝั่งธนนั้นยังมีหุ้นอยู่หรือเปล่า
อืม
เขาซื้อกันไปซื้อกันมาอย่างไงใช่ไหม ไอ้ส่วน
อืมอืมอืม
ที่ว่าการซื้อขายเป็นเงินสดเนี่ยไปซื้อขายต่างประเทศถามว่าเงินอะไรที่ซื้อขายกัน เงินอะไร และเงินนั้นไปอยู่ที่ไหน
อ๋อ
และเงินนั้นไปอยู่ไหนไปฝากที่ต่างประเทศเลยได้ไงต่างประเทศคือประเทศอะไร
ค่ะ
นี่คำถามมีต้องถามเยอะแต่ไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวถามเปล่านะ เงินซื้อขายกันเงินอะไร
น่าจะไม่ ได้ถามไม่ทันนะพี่
เงินจัดเหรอ เงินจัดหรือเงินบาทหรือเงินดอลลาร์ หรือเงินคริปโต
สงสัยถ้า เออ <chuckles> อันนี้ไม่รู้อันนี้เพราะไม่มีใครถามอ่ะแต่ว่า
เขาบอกซื้อขายต่างประเทศเป็นเงินต่างประเทศถามว่าเงินอะไรไม่ทราบ
อืม
ฮะ
อืม มัน มีบางช่วงนะหลังจากที่เขาร้องไห้ไปอ่ะก็มีช่วงที่เขา หงุดหงิดพีคมากๆเลยนะถึงขั้นแบบถามเลยนะว่า คุณจาก คุณมาจากสื่อไหนอะไรอย่างนี้ด้วยนะเหมือนจะ ออกแนว เกือบคุกคามสื่ออยู่แวบหนึ่งเหมือนกันนะพี่
ไม่เขาคงเป็นเขา
ที่นุกติดตามอยู่เมื่อสักครู่เนี้ย
เป็นคนมีเงินเขาเป็นคนมีเงินมีเครือข่าย connection กว้างขวาง เขา
ค่ะค่ะ
เป็นสวนะแล้วไม่สวธรรมดาเลยนะ
ค่ะ
สวธรรมดาที่ไหนล่ะ
เออ คือ พอสวทรงเอ <chuckles> คือพอเริ่มนักข่าวเริ่มถามกันไปมากๆเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เรื่องนี้ประเด็นนี้ชี้แจงไปแล้วไม่ขอตอบแล้วก็เหมือนกับคุณเนี่ยมาจากสื่อไหนทำไมมีอยู่แค่สองเจ้าที่ถามอะไรอย่างเงี้ยคือนุ้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครบ้างอะนะฮะเพราะว่าไม่ได้มองเห็นว่าตรงสื่อมวลชนเนี่ยมากันเยอะแค่ไหนแต่มีแบบมีแอบหงุดหงิดนะว่าคุณมาจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่คุณ มายืนแถลงข่าวเขาจะมา ไม่คุณมายืนแถลงข่าวคุณจะมาจากไหนคุณจะผู้สื่อข่าวจะมีกี่คนก็แล้วแต่เขาจะบอกให้พี่สองคนพี่ลุยกันแล้วกันนะเดี๋ยวพวกผมฟังเองเงี้ย
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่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 โดยการทำงานนักข่าวมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคือบางทีแบบอาจจะต้อง
ใช่ไหม พวกเมืองไทยมันเพื่อ พี่เอื้อยไงพี่เอื้อยหัวโจกเป็นคนถามไง
เออ
แล้วลูกคิวก็จะถาม
ใช่ใช่
แต่ถามยังไงเราให้บ่อนอย่าให้บ่อนแตกกันแล้วกันเงี้ย นะ
<chuckles>
คือ
เออ
จากกี่จากไหนก็แล้วแต่นั่นน่ะเขาก็บอกได้ไม่เป็นไรผมมาจากสำนักข่าว
ใช่
CNN BBC แล้วก็ว่าไป ขอถามหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
หรือเมียนมาไทมส์ก็ว่าไป นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เขาตอบได้เคลียร์ปะล่ะเขาตอบได้เคลียร์ปะล่ะ
ไม่แอบมีแบบ ตอบไม่เคลียร์
ก็ไม่รู้แต่คำถามคำ
<chuckles> ตอบตามเนื้อผ้าตอบตามเนื้อผ้าบางทีอาจจะต้องอยู่ที่
เนื้อผ้ามันมีผ้าหลายอย่างมันมีผ้ายีนผ้าฝ้ายผ้าคีริ้วก็มี
คำถาม ด้วย
ผ้าเช็ดเท้าก็มี
เออ
แต่ตอบตามเนื้อผ้าไหน
<chuckles>
ผมคิดว่าเรื่องสื่อเนี่ย
ค่ะพี่ชัด
สื่อที่ถ้าเขาถามหรือทางฝ่ายผู้แถลงข่าวถามกลับมาว่าคุณเป็นสื่อที่ไหนอะไรก็ตามเนี่ยนะ มันเคยมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วล่ะคุณนุกสมัยคุณทักษิณเป็นนายกอะ
อืมอืม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของ Far Eastern Economic เนี่ย เนื่องจากถามแล้วเขาตอบไม่ได้ ไอ้คำถามนี่คือตัวสำคัญนะเหมือนกับนายกก็หลบหนีคำถามเพราะว่าตอบไม่ได้เรื่อง มันมีอะไรที่ ฟังแล้วก็คือมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วมีการ ช่วยเหลือกันอยู่ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เขาตอบไม่ได้แล้วเขาไม่อยากจะเขาเรียกอะไรไม่อยาก จะตอบคำถามอยากจะพูดอย่างเดียวข้างเดียว โดยเฉพาะเรื่องของสวทรงเอเนี่ยนะ มันเจอปัญหาเรื่อง ตำรวจที่จับหรือออกหมายจับนะขอให้ศาลออกหมายจับเนี่ย โดนโยกย้ายไปหมดเลยนะ ไม่ให้เข้ามายุ่งกับงานนี้เลยนะ ใช่ไหมมันมีกระบวนการหลายอย่างที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
มีพิรุธบวกกับนายกเนี่ย มาใช้ตึกเนี้ย จะโดยใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเป็นพรรคนายกเนี่ย มาใช้ตึกนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น สำนักงานใหญ่อะเอาเป็นพรรคการเมืองอะ
ที่ทำการเป็นที่ทำการพรรค
แล้วก็มีข่าวแล้วพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเอ้าถึงมารู้ว่าที่นี่เป็นของสวทรงเอมีข่าวว่าจะย้าย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องมาตอบคำถามกับสื่อนายกก็ไม่อยากตอบ
อืม
ไม่มีใครอยากตอบว่าเฮ้ย อย่างที่คุณโสพลบอกนะทำไมคุณเอาหลักฐานสี่การเช่าการอะไรออกมาให้คนเห็นจะได้โปร่งใสอ่ะ ไม่งั้นเนี่ยนะการสนับสนุนพรรคมันมีหลายแบบนะ
ค่ะ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นโต๊ะจีนไม่จำเป็นต้องให้เงิน แต่หลายแห่งเนี่ยนะเขาเรียกสร้างออฟฟิศให้อย่างได้เลย เพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้มันเยอะ เหมือนกับบางสื่อบางอย่างของรัฐเนี่ยที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ย บางทีเขาได้ออฟฟิศเลยนะ มีคนให้ที่ดินหรือมีคนซื้อที่ดินหรือยกที่ดินหรือสร้างออฟฟิศให้ก็ได้ นะไหมเพราะงั้นไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจมันอยู่นิดเดียวว่าสวทรงเอเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือลูกเขยกับลูกสาวนั่นน่ะ แล้วก็ไปพัวพันอยู่ในฝั่ง พม่าติดเขาเรียกสนิทกับกลุ่มของทุนมินรักเนี่ย นะซึ่งก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับ ผู้ทำรัฐประหารในพม่า แล้วก็มีปัญหาการซื้อไฟนะเข้าไปในพม่านั่นแหละโดยจ่ายเงินผ่านทางบริษัทของเขา
ค่ะ
นะแล้วเขาก็จะเช็คว่า มันมีการฟอกเงินกันหรือเปล่ามันไม่ได้เฉพาะว่าเรื่องค้ายานะที่เป็นข่าวมันมีคนเขาไปเสาะแสวงหาคนกันออกมาจนกระทั่งออกหมายจับนี่นะ ในตอนแรกแล้วมายกเลิกหมายจับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรือมันนึกจะทำอะไรก็ได้อยู่ๆจะไปจับเขาได้ยังไง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดนี้ ผมคิดว่าคุณสวทรงเอแกก็คงตอบแบบทั่วไปนั่นแหละว่าไม่เกี่ยวกันไม่รู้จักกัน นะ ถ้าเราพูดกันว่าคุณรู้จักกันเนี่ย แกจะตอบเลยว่ารู้จักกัน อย่างน้อยคุณพ่อเขานะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะ
ก็ไม่
นานนะไม่ใช่ไม่นานนะ
ค่ะ
จะไม่รู้จักคนในซอยราชครูได้เหรอ มันไม่รู้จักกับคุณพีรพันธ์ได้ไงอะ
อืม
ก็พีรพันธ์ก็อยู่ในซอยนั่นแหละบ้านอยู่แถวนั้นแหละ พวกนั้นนี่เขารู้จักกันเป็นแต่เพียงคุณจะตอบว่าไม่รู้จักกันมาเช่าโดยเห็นป้ายอะไรอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคุณพูดได้แต่ ประชาชนและสื่อเขาจะเชื่อหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่คุณโสพลบอกอะการที่จะอธิบายจะแถลงข่าวต้องเคลียร์มีเอกสารมาด้วย ว่าเขาเช่าจริงๆรู้จักกันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าราคาค่าเช่ามันเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
เช่าแบบช่วยเหลือกันก็ได้อีกนะ
ค่ะ
เพราะว่าคนรู้จักกันน่ะ
อ๋อ
ทั่วไปเขาก็เช่ารู้จักกันน่ะ
ค่ะ
ว่าเอาแทนที่จะให้เช่า100,000เนี่ยเหลือ 30,000 ก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะ ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยไอ้ทั้งหมดนี่ไม่เคลียร์หรอกครับผมก็คิดว่าเขาก็ต้องไปสู้กันอยู่ในศาลเพราะว่าคุณสวทรงเอเขาก็ฟ้อง
ค่ะ
คุณไอ้คุณโรมเนี่ยนะก็100 ล้าน นะอัจฉริยะก็50 ล้านหมาแก่50 ล้านใช่ไหมเพราะงั้นหมาแก่ก็จะพูดอะไรก็ต้องระวังขึ้น นะ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆจะปิดปากอะว่าอย่ามาลื้ออย่ามาค้น ก็ไปสู้กันในศาลฮะ
อืมอืม
คือที่เราถามเรื่องประเด็นเครื่องเช่าอาคารเพราะว่าหนึ่งผู้เช่าต้องเสียภาษีจากเงินรายได้ค่าเช่านะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม ถ้าคุณเช่าน้อยไปสรรพากรมีสิทธิ์ถามเลยว่าเฮ้ยอาคารขนาดนี้ตั้งอยู่กลาง
ใช่ค่ะ
เออ
เมืองเนี่ย
ถูก
ใหญ่โตหรูหราคุณเก็บก็30,000ได้ยังไง อย่างนี้ต้องเช่าอย่างน้อย7-8 หมื่นหรือเป็นแสน
มันเป็นหมื่นไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
ไอ้แต่คุณทำสัญญาเกี้ยเซียเนี่ยต้องการจะเลี่ยงภาษีหรือเปล่าก็
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
มีคำถามอีก มันมีอะไรที่ต้องแสดงให้เห็นถึงความ
อืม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 
ถ้าเป็นโปร่งใสคุณเป็นสวนะเป็นผู้ที่สมาชิกคุณต้องแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและความไม่มีนอกมีในและความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะเป็นสวเนี่ยใช่ไหมล่ะคุณ
ค่ะ
มันเป็นคุณธรรมมาหนึ่งแหละ
จะมาเป็นท่านลดคมในไม่ได้คือถ้าสวทรงถ้าคุณได้เป็นสวเนี่ยคุณเป็นเจ้าของบ่อนการพนันในต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่โอเคซึ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย คุณเป็นนักลงทุนก็จริงอยู่ มันดูแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า โอเคคุณอยากไปลงทุน บ่อนในมาเก๊าในลาสเวกัสก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหม แต่คุณเป็นเจ้าของกิจการเหล่านี้แล้วเนี่ยเมื่อมาทำงานกับรัฐแล้วคุณมีกิจการต่างๆเนี่ย แล้วก็มีข่าวเรื่องปัญหาเรื่องการฟอกเงินฟอกนั่นฟอกนี่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่ หลายๆฝ่ายที่คุณ
ก็เอ็ดดี้ก็เป็นคนหนึ่งอ่ะ
รู้จักกันสมัยที่เรียนอยู่อเมริกาเงี้ยไล่ๆเคียงกันเนี่ยที่ร้องเย้ยวๆทุกวันนี้ กับนายทหารใหญ่เงี้ยความสัมพันธ์ผูกพันกันเป็นการร่วมมือกันหรือเปล่า
อ่า ใช่
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่ามีปัญหาเรื่องการฟอกเงินกับนักการเมืองอะไรไหมเจ้าของหุ้นส่วนกับพวกนี้เป็นแหล่งฟอกเงินหรือเปล่ามันมีคำถามทั้งนั้นแหละครับแต่ว่า
อืม
คือคำถามเหล่านี้น่ะจะไปถามเขาโดยตรงมันก็ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีหลักฐานส่วนเราด้วย
เขาจะตอบได้ไง
เขาไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราไม่มีใบเสร็จเนี่ย เราเพียงแต่รู้ว่าเขารู้จักคนนี้คนนี้ตอนนี้เขาไปอยู่อเมริกาแล้วก็ความสัมพันธ์ทุกวันนี้ยังมีอยู่โยงไปโยงมามันเอาก็พวกเดียวกันดีกว่า
ค่ะ
อ่าใช่
ถึงมา เล่นงานเรื่องราวต่างๆรณรงค์ต่างๆพวกเดียวกันเนี่ย คือสวเนี่ย ต้องพร้อมตอบคำถาม นะไม่ว่าจะ ซักไซจี้ไงก็แต่เนี่ยถ้าหากต้องการจะเคลียร์ตัวเองแต่ถามเลยว่าทำไมต้องฟ้องเยอะเอา100 ล้านมันแพงมันหน่อยเปล่า
<laughs>
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ